สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปที่แนะนำเรื่องของ การทำบุญยังไง ให้ได้ประสบผลสำเร็จและมีความร่ำรวย เคยคิด เคยรู้สึกไหมคะว่า เอ๊ะทำไมเราทำบุญ ถวายสิ่งของหรือบริจาค สิ่งต่างๆ ทำไมเหมือนเรา ไม่ได้ตามที่เราปรารถนา หรือร่ำรวย แต่บางคนก็ทำเหมือนกันกับเราบริจาคเหมือนเราถวายสิ่งของเหมือนเราทำไมเขาดู ประสบผลสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยขึ้น ตัวนี้ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลข มีอิทธิพล ต่อ สิ่งของที่เราบริจาคตัวเลขวันเกิด จะมีอิทธิพลมาก เพราะถ้าหากเราบริจาคสิ่งของที่ตรงกับตัวเลขเราเป็นการส่งเสริมให้ผลบุญนั้น สู่เราได้ อย่างรวดเร็วแล้วก็ตามที่เราปรารถนา ทำให้เราร่ำรวยได้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมา บอกเทคนิคการทำบุญ ทำยังไงให้ร่ำรวยสำหรับคนที่มีเลขเกิด 5 ก็คือคนที่เกิดวันที่ 5 วันที่ 14 และก็วันที่ 23 ตามมาฟังกันนะคะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะฟังก็ขอความกรุณาทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ เขียนคอมเมนต์ เพื่อที่ตัวผู้ทำคลิปเองจะได้มีกำลังใจที่จะพัฒนาคลิปให้ดีๆ ยิ่งขึ้นต่อไป คนที่มีเลขเกิด 5 คนที่เกิดวันที่ 5 14 23 นี่นะคะ การทำบุญค่ะ จะค่อนข้างแตกต่างจากผู้อื่นมากมาย นอกจากเราทำบุญธรรมดาแล้วนะคะ ท่องไว้ให้ขึ้นใจนะคะ ต้องทำบุญ คือไปลักษณะทำความสะอาดห้องน้ำ โดยเฉพาะห้องน้ำที่วัดนะคะ มีข้อแม้ว่าการทำความสะอาดหรือขัดห้องน้ำนั่น เราต้องทำด้วยตัวเราเอง ห้ามให้คนอื่นไปทำแทนเด็ดขาดนะคะ ลองดูสิคะ เคยไหมคะ ที่ไปทำความสะอาดอย่างนี้ หรือนะคะ ซื้ออุปกรณ์ สำหรับ ขัดหรือทำความสะอาดห้องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นแปรงขัดห้องน้ำ ฟองน้ำ สกอตไบรท์ น้ำยาขัดห้องน้ำ ต่างๆ พวกนี้อยู่ในหมวดของการทำความสะอาดห้องน้ำ แต่ให้จำไว้ว่าเราต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำด้วยตัวของเราเอง นะคะ นี่แหละค่ะสำหรับคนที่เกิดเลข 5 วันที่ 5 วันที่ 14 วันที่ 23 ก็มี เทคนิค ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ให้เสริมกับการที่เราบริจาคทำบุญอย่างอื่นนะคะ ไปเพิ่มการทำความสะอาด ห้องน้ำนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นเรื่องของสถิติที่พบว่าคนที่ทำบุญทำความสะอาดห้องน้ำแบบนี้แล้ว แล้วก็คนเกิดเลขที่ 5 นี้แล้วก็ประสบผลสำเร็จตามที่ดิฉันแนะนำไปส่วนมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับเลข 5 ก็คงมีแนะนำ ค่อนข้างจะเป็นแบบเฉพาะเจาะจงนี่เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ยังมีอีกมากมายสำหรับคนที่เกิดวันที่ 5 14 23 เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เรื่องของความครอบครัว เรื่องของความร่ำรวย เรื่องของ โชคลาภต่างๆ เรื่องของสุขภาพจะต้องทำยังไงที่จะประสบผลสำเร็จ นะคะ ค่อยฟังในคลิปต่อๆไปโปรดติดตามนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คงขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบกันสำหรับคนที่เกิดเลข 6 นะคะ ค่อยฟังต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ